บทที่ 115 คำมั่นสัญญา อึงเล้งจื้อเงยหน้าเล็กน้อย ทบทวนหวนนึกถึงอดีต ชั่วครู่จึงกล่าวช้าๆ เหมยเดียวยอดเขาทักษิณมีนามบ้วยเนีย ท่านคงทราบชาติกำเนิดของนางกระมัง เราย่อมทราบนางเป็นบุตรีของประมุขหุบเขาดอกเหมยบ้วยเตียว ร่ำเรียนวิชาฝีมือจากตระกูล เพลงกระบี่ดอกเหมยแห่งฟ้าทักษิณมีชื่อเคียงคู่กับเพลงกระบี่มังกรทองของหัวสัว น่าเสียดายที่เฒ่าแซ่บ๊วยมีบุตรเพียงนางเดียว ทั้งชื่อจาชื่อเสียงไม่ต้องการชิงดีชิงเด่นในยุทธจักร ดังนั้นชื่อเสียงไม่กระเดื่องดังเท่าสำนักหัวสัว อึงเล้งจื้อผงกศีรษะกล่าวว่า บ๊วยเนียเป็นบุตรีโทนของผู้อาวุโสแซ่บ๊วย จึงได้รับถ่ายทอดเพลงกระบี่ดอกเหมยจนหมดสิ้น นอกจากนั้นยังแตกฉานอักษรศาสตร์ สามารถแต่งโคลงกลเรียบเรียงท่วงทำนอง ถือเป็นสตรีเจ้าปัญญาที่เพียบพร้อมทั้งบุญและบูเพียงแต่มีนิสัยรักสงบน้อยครั้งจะออกจากหุบเขาดอกเหมย อย่างนั้นท่านจะไหนรู้จักนางหรือ กล่าวไปนับเป็นบุพเพสันนิวาส มีอยู่ปีหนึ่งเราผิดหวังเสียใจในเรื่องหนึ่ง จึงท่องเที่ยวถึงฟ้าทักษิณคิดคลายความอึดอัดกลัดกลุ้ม ตอนนั้นเรายังไม่ทราบว่าสถานที่นั้นเรียกว่าหุบเขาดอกเหมย เพียงเห็นป่าเหมยงามสะพรั่ง จึงวนเวียนจนลืมการกลับพบผ่านนางในป่าเหมย เต่าทองไร้เงาถามว่าตอนนั้นท่านคงเป็นกงจื้อรูปงามคนหนึ่งกระมัง ไม่ใช่ ตอนนั้นเราย่างเข้าวัยกลางคน บวยเนี้ยเพียงอยู่ในวัยแรกรุ่น หากถืออายุไขไม่บังควรเกิดความสัมพันธ์ใด ดังนั้นท่านถึงกับลุ่มหลงงมงาย ไม่ใช่ลุ่มหลงงมงาย หากแต่รักนางอย่างจริงใจ ตอนนั้นท่านไฉนไม่ไปพบปรมุขหุบเขาดอกเหมยขอบวยเนี้ยเป็นภรรยา อึงเล้งจื้อกล่าวว่าเราบอกแล้วว่าสายเกินการแล้วนางแต่งงานแล้วหรือมิเพียงแต่งงานมีสามีมีหนำซ้ำยังกำเนิดบุตรอ๋อใช่เรื่องเพราะมันสองสามีภรรยาไม่ลงรอยกันหรือไม่ใช่พวกนางสองสามีภรรยารักกลมเกลียวยิ่งอย่างนั้นนางไฉนรักท่าน อึงเล้งจื้อกล่าวว่าความรักไม่ใช่มีเพียงหนึ่งเดียวนางบริสุทธิ์ผุดผาดต้องการความรักเหนือวิสัยเป็นความรักผูกพันทางจิตสำนึกฮ่าฮ่านี่กลับแปลกใหม่นัก เราไม่เชื่อพวกท่านจะบริสุทธิ์ปานนี้มีเรื่องประการหนึ่งไม่อาจคำนวณด้วยเหตุผลธรรมดาเรื่องที่ทั้งหมดเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ความจริงกลับเป็นไปเช่นนั้นเต่าทองไร้เงาถามว่าภายหลังเป็นอย่างไรพวกเราพอพบผ่านก็ถูกชะตานอกจากวิจารณ์กระบี่ยังผนวกวิชาโคลงกลอน ดูไม่ออกท่านก็เป็นบัณฑิตด้วยเราในเลยทัดเทียมนางได้กล่าวตามความสัตย์ ตอนนั้นเราละอายตนเองยิ่งแต่คิดไม่ถึงนางให้ความรักต่อเราอย่างจริงใจเราไหวหวั่นตื้นตันต่อความรักของนางในที่สุดรักนางอย่างลึกล้ำ เนื่องเพราะความรักช่วงนี้ท่านจึงสาบานครองตัวเป็นโสดชั่วชีวิตเลยอึ้งเล้งจือกล่าวว่าผ่านทะเลเห็นน้ำไร้ความหมายนอกจากภูเขาบูสัวไม่ใช่เมฆเท่าตาบอดท่านเคยได้ยินมาหรือไม่ประเสริฐนะว่าท่านเป็นคนเข้าใจซึ้งถึงความรักเรากับเสียคารวะแล้วภายหลังเป็นอย่างไรพวกเรามีช่วงเวลาที่ตราตรึงใจไปช่วยชีวิตดื่มด่ำกับความรักอันสุนทรีของมนุษยชาติฮ่าฮ่าท่านพลั้งปากออกมาแล้วพวกท่านใช่อึงเล้งจื้อแค่นเสียงอย่างเดือดดาลกล่าวว่าเฒ่าตาบอดท่านจะได้กล่าวเหลวไหล หากยามล่วงเกินบวยเนี้ยอย่าได้โทษว่าเราฉีกหน้าด้วยเต่าทองไร้เงางงันวูบอึงเล้งจื้อมีนิสัยอ่อนโยนตลอดมา คิดไม่ถึงเพื่อปกป้องบวยเนี้ยกระทั่งนิสัยใจคอก็แปรเปลี่ยนไปต้องแงนหน้าหัวโรกล่าวว่าดูท่าร้อนรุ่มป่านนี้ เราหมายความว่าพวกท่านใช่สาบานคำรักอธิษฐานพบกันในชาติหน้าหรือไม่โอ้ผู้ใดฝากความหวังไว้กับชาติหน้าอันเลื่อนลอยเราเคารพรักนางให้เกียรตินางเพื่อแสดงออกถึงจริงใจในรักเราเราจึงตกลงใจอยู่ด้วยตัวคนเดียวชั่วชีวิตเนื่องเพราะความรักไม่แน่นักว่าเป็นการยึดครองขอเพียงมีความสุขเราก็พึงพอใจแล้วอย่าว่าแต่เรามอบน้ำใจทั้งมวลแก่บวยเนี้ยในเลยอยู่กินกับสตรีอื่นได้การตกลงใจเช่นนี้ไม่ปวดร้าวหรือย่อมปวดร้าว บางครั้งคนผู้หนึ่งเพื่อทนุถนอมของสิ่งหนึ่งมักต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างใหญ่หลวงหมายความว่าทนุถนอมความรักของพวกท่านหรืออึงเล้งจื้อกล่าวว่าใช่แล้วเราทนุถนอมมันจารึกไว้ในจิตใจตลอดกาลบวยเนี้ยยิ่งเป็นสายทานแห่งชีวิตของเราโอ้นับว่าท่านไม่เสียทีที่มีชีวิตจริงๆแต่ภายหลังท่านจะในออกจากดินแดนฟ้าทักษิณ อึ้งเหลงจื้อคล้ายมีความลำบากใจยากจะกล่าวขยับเขยื้อนริมฝีปากสองคราจึงกล่าวท่านทราบหรือไม่ว่าหุบเขาดอกเหมยมีกระบี่เหมยเย็นเล่มหนึ่งเคยได้ยินมาภายหลังกระบี่ไม่ใช่ถูกผู้คนขโมยไปหรอกหรือใช่แล้วกระบี่เหมยเย็นเป็นของวิเศษประจำหุบเขาดอกเหมยและเป็นสมบัติที่บวยเนี้ยรักถนอมเนื่องเพราะกระบี่เหมยเย็นถูกขโมยเราจึงให้คำมั่นสัญญาต่อหน้านางว่าจะสอหาให้กับนางนำส่งกลับไปด้วยตนเองเนื่องเพราะไม่ได้กระบี่เล่มนั้นท่านจึงไม่สามารถแบกหน้ากลับไปพบผ่านนางอึงเล้งจื้อทอดถอนใจกล่าวว่าเป็นเช่นนี้จริงเราสืบสอบค้นหาไปสุดขอบฟ้าชั่วลัดนิ้วมือเดียวผ่านไปหลายสิบปีแต่ไม่อาจสืบทราบว่ากระบี่เหมยเย็นถูกผู้ใดขโมยไปในเลยแบกหน้าไปพบนางได้แล้วนี่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับนักพรตพันผิดหรือก่อนหน้าเราฟังว่าผิดทักษิณเคยได้รับกระบี่เล่มหนึ่งเป็นกระบี่เหมยเย็นหรือยากบอกได้แต่เราก่อนตายต้องสอหากระบี่เหมยเย็นกลับมาให้จงได้ นักพรตพันพิษหาใช่ชนชั้นธรรมดาไม่ เพราะเพื่อบวยเนี้ยต้องให้เป็นถ้ำเสือวังมังกรเราก็ต้องรุดไป เต่าทองไร้เงาตบขาอ่อนดังชาใจกล่าวว่าตกลงหลังจากเสร็จเรื่องนี้ เราจะเป็นเพื่อนท่านรุดไปสักคราท่านไม่กลัวนักพรตพันพิษหรือเพื่อเราไหนเลยเคยกลัวผู้ใดท่านเพราะเพื่อรักหรือเราตาบอดไม่สามารถกระทำเพื่อคุณธรรมหรืออึงเล้งจื้อสันศีษะกล่าวว่าเฒ่าตาบอดท่านไม่อาจไปเพราะเหตุใดเนื่องเพราะเรื่องบวยนี้สมควรให้เราจัดการแต่ผู้เดียวเผยท่านยิ่งมายิ่งเลอะเลือนแล้วพวกเรานับเป็นคู่กันท่านเพียรพยายามเพื่อบวยนี้เราเพียรพยายามเพื่อท่านมีอันใดไม่ถูกต้องหรืออึ้งเล้งจื้อทอดถอนใจยาวกล่าวว่าเกรงว่าพวกเราจะสร้างความผิดหวังแก่นาง เราเคยนัดหมายกับนางว่าในปีที่สองที่ดอกเหมยเริ่มบานเราจะไปหานางที่ใต้ต้นเหมยตอนนี้ดอกเหมยเบ่งบานติดต่อกัน10 ครั้งเรากลับไม่ได้รุดไปแม้สักครั้งเดียวหรือคนผู้นั้นหลังจากขโมยกระบี่ไม่ทิ้งร่องรอยใดไว้จากปากคำบวยเนี้ยในหอกระบี่ทิ้งรอยฝ่ามือข้างหนึ่ง รอยฝ่ามือนั้นมีนิ้วมือ6 นิ้ว นิ้วมือ6 นิ้วหรืออย่างนั้นมิใช่ผิดทักษิณแล้วตอนนั้นเราก็มุ่งความสนใจไปยังจอมขโมย6 นิ้วพอออกจากหุบเขาดอกเหมยก็สืบเสาะหามันเต่าทองไร้เงาถามว่าสอบพบหรือไม่เราใช้เวลา1 ปีคอยสอบพบขโมยเฒ่า ที่ยอดเขาเทพธิดาภูเขาโบสัวมันบอกว่าอย่างไรมันบอกว่ามันไม่เคยไปยังดินแดนฟ้าทักษิณมาก่อนแต่เราย่อมไม่ยอมเชื่อดังนั้นพวกท่านเกิดการต่อสู้กันหรือพวกเราหักหานกัน3 วัน 3 คืนขณะจะบาดเจ็บล้มตายทั้งสองฝ่ายบิดาของฮูยินอสูรพลันปรากฏกาย ท่านผู้เฒ่าเป็นพยานยืนยันว่าช่วงเวลาที่หุบเขาดอกเหมยสูญเสียกระบี่เหมยเย็นจอมขโมย6 นิ้วยังเล่นหมากรุกกับท่านผู้เฒ่าบนยอดเขาโม่หุนหงภูเขาหัวสัวเต่าทองไร้เงาเลือกตาครุ่นคิดชั่วขณะพลันหัวร่อหาหากล่าวว่าท่านชาญฉลาดชั่วชีวิตกลับโง่งมไปชั่วขณะคนผู้นั้นทิ้งรอยนิ้ว6 นิ้วได้หรือไม่ได้ฉุกคิดว่าเป็นแผนปลักปลำป้ายผิดของฝ่ายตรงข้ามหรือเนื่องเพราะเราฉุกคิดถึงข้อนี้จึงเสียเวลาไปหลายปีเป็นอย่างไรหรือเรามุ่งความสงสัยไปยังผู้ที่มีอริบาดหมางกับจอมขโมย6 นิ้วสืบเสาะเป็นเวลาหลายปีคอยฉุกคิดว่าเป็นผู้อื่นวางกลลวงชักนำผู้ติดตามไปอีกทางหนึ่งเต่าทองไร้เงาตวาดว่าตัวบัดซบที่ร้ายกาจนะเฒ่าตาบอดผู้อื่นร้ายกาจกว่าท่านกระมังหรือน่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นรอยนิ้วกับตาไม่เช่นนั้นประกันไม่ลงกลเด็ดขาดเนื่องเพราะเสียเวลาสูญเปล่าไป 5-6 ปีเวลาล่วงเลยนานเกินไปภายหลังยิ่งยากสืบเสาะแล้วเต่าทองไร้เงาหัวเราะฮ่าหากล่าวว่าท่านไม่ถูกต้องแล้วเมื่อเสาะหาคัมภีร์เมื่อเย็นไม่พบก็สมควรกลับไปบอกกล่าวสักคำไม่ฉะนั้นบวยเนี้ยใหญ่ไม่ใช่ต้องอ้างว้างเดียวดายปีที่10เราค่อยกลับไปเห็นใต้ต้นเหมยนั้นเพิ่มหลุมฝังศพหลุมหนึ่งป้ายหน้าหลุมสลักข้อความสองประโยคอะไรบวยเนี้ยตายแล้วหรือ บนป้ายสุสานสลักว่าอะไรอึ่งเล้งจื้อทอดถอนใจกล่าวว่าบนป้ายสุสานสลักคำว่าสอหากระบี่เพื่อคนคนตายกระบี่ทอดทิ้งหมายความว่านางต้องการให้ท่านเลิกล้มคำมั่นสัญญาสอหากระบี่กลับคืนหรือเป็นเช่นนั้นจริงนางคล้ายทราบว่า10 ปีมานี้เราสอหากระบี่เมื่อเย็นได้รับความยากลำบากเผชิญอันตรายทั้งมวลดังนั้นบอกต่อเราว่านางตายแล้วไม่จำเป็นต้องสอหากระบี่อีก เต่าทองไร้เงารับฟังถึงตอนนี้พลันหัวเราะฮ่าๆออกมาอึงเล้งจื้องงงันวูบถามว่าเฒ่าตาบอดท่านหัวเราะอะไรหัวเราะท่านหลงกลอีกคราหลงกลผู้ใดบ้วยเนียท่านหมายความว่านางยังไม่ตายหรือย่อมแน่นอนอึ้งเล้งจื้อคว้าแขนเต่าทองไร้เงาไว้กล่าวอย่างร้อนรุ่มเฒ่าตาบอดท่านทราบได้อย่างไรบอกว่าท่านโง่งมท่านกลับอวดตนว่าชาญฉลาดตอนนี้แสดงว่าท่านโง่งมงายจริงๆท่านลองนึกดูจะเข้าใจเองอึงเล้งจื้อครุ่นคิดชั่วขณะยังไม่เข้าใจสั่นศีรษะกล่าวว่าเรานึกไม่ออกอย่างนั้นเราบอกต่อท่านแต่ท่านต้องรับปากให้เราติดตามท่านไปเสาหานักพรตพันพิษที่ดินแดนแมวก็ได้ท่านบอกเถอะเต่าทองไร้เงาหัวเราะดังๆกล่าวว่าเราถามท่านบ้วยเหนียใช่รักท่านจริงหรือไม่ย่อมแน่นอนอย่างนั้นท่านลำบากตรากตรำถึง10 ปียังหากระบี่เมยเย็นไม่พบนางเป็นดารุณีมากรักไหนเลยหักใจให้ท่านลำบากลำบนกับการเสาหากระบี่เล่มหนึ่งเพื่อนางไปช่วยชีวิต นางหากออกปากทัดทานท่านท่านเพราะรักนางเพื่อปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาคงไม่ยินยอมเลิกลากระมังใช่แล้วเต่าทองไร้เงากล่าวว่าดังนั้นบวยเนี้ยได้แต่ก่อหลุมฝังศพเปล่าถือว่านางตายแล้วท่านจึงไม่ละอายต่อคนรักเก่าก่อนมีเหตุผลยังมีนางทราบว่าคนขโมยกระบี่กลอกกลิ้งยิงจึงก่อหลุมฝังศพหลังหนึ่งสลักข้อความบนป้ายสุสานเท่ากับให้ผู้คนทายทอดบอกออกไปว่าเมยเดียวยอดเขาทักษิณตายแล้วกระบี่เมยเย็นที่สูญเสียไปก็ไม่ทวงถามกลับมาให้คนขโมยกระบี่ผ่อนคลายความระมัดระวังนางจะได้ปลอมแปลงโฉมออกจากหุบเขาดอกเหมยเสพสอกกระบี่ด้วยตนเองอึงเล้งจื้อกระโดดปราดขึ้นตาโทประกายพิสดารกล่าวอย่างกระตือรือร้นเป็นนางที่เราพบผ่านเมื่อครั้งก่อนเป็นนางคราครั้งนี้ถึงรอบเต่าทองไร้เงาตะลึงลานแล้ว มันเหลือกตาขาวโพลงกล่าวว่าท่านพบผ่านบัวเนี้ยแล้วหรือ สถานที่ใดริมทะเลสาบท่งเทงตอนนั้นท่านจดจำนางไม่ออกหรืออึ่งเลงจื้อกล่าวว่าตอนนั้นนางเป็นสตรีชรานางหนึ่งเห็นนางบอกต่อเราว่าพิทักษิณได้กระบี่เล่มหนึ่งนางบอกว่าอย่างไรนางถามเรารู้จักพิทักษิณหรือไม่เราบอกว่ารู้จักนางถามอีกว่าเราทราบหรือไม่ว่ามันครอบครองกระบี่เล่มหนึ่งตอนนั้นเราฉุกใจคิดถามว่าเป็นกระบี่เล่มใดนางเพียงแย้มยิ้มไม่ตอบคำบอกว่าดินแดนแมวมีคนรอคอยเราให้เรารุดไปก่อนเทศกาลเพ็ญเดือนแปดไหว้พระจันทร์กล่าวจบก็พลิ้วกายจากไปเต่าทองไร้เงาพงกศีรษะกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่า เราบังเอิญคาดเดาถูกแล้ว อึงเล้งจื้อกล่าวว่าคราก่อนเรากลับดินแดนฟ้าทักษิณพบเห็นหลุมฝังศพใต้ต้นเมยเข้าใจว่าบัวเนียตายแล้วถึงกับสาบานหน้าหลุมฝังศพว่าในชีวิตนี้ต้องสหากระบี่เมยเย็นกลับมาส่งถึงหน้าหลุมฝังศพแต่ในใจครุ่นคิดบัวเนียน่ากลัวตุ่มตรอมที่สูญเสียกระบี่จวบจนตายหลังจากตามหากระบี่เมยเย็นกลับมาจะสังเวยทั้งคนและกระบี่ที่หน้าหลุมฝังศพเพื่อประโลมวิญญาณบนสวงสวรรค์ของบัวเนียเพราะเหตุนี้เมื่อครู่เราจึงไม่ยินยอมให้ท่านรวมทางไปยังดินแดนแมวฮ่าฮ่าที่แท้ท่านคิดพลีชีพบูชารักเขาอายุ 8-90 ปียังกล่าวล้อเล่นเช่นทารกจึงเล้งจื้อท้อถอนใจกล่าวว่าสำหรับกับผู้บูชาความรักเป็นหรือตายหามีความสำคัญไม่เพราะการสำคัญอยู่ที่จะประเทืองความรักให้บริสุทธิ์และบันเจิดอย่างไรในสายตาของท่านถือเป็นความโง่เขลาเบาปัญญาแต่ในสายตาของผู้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นรักอันสูงส่ง และเป็นบั้นปลายอันดีเลิศของมันเต่าทองไร้เงาหัวโร่หาหากล่าวว่าอย่างนั้นเรามิอาจไม่ไปยังดินแดนแมวแล้วเราคิดไปชมดูสตรีเจ้าปัญญาที่ปรึงปราทั้งบุญและบูของบุริมนางนี้สักครา จบบทที่115